ไม่มีใครสามารถรับมือกับฮาแลนด์ได้ มันบ้าไปแล้วกับสิ่งที่เขาทำ
ผู้ชายคนนี้จะเป็นฝันร้ายของกองหลัง เขาแสดงให้เห็นแล้ว และยังสม่ำเสมอในทีมที่จะสร้างโอกาสได้มาก
ยากจัดกับสารพัดวิธีรับมือเออร์ลิง ฮาแลนด์ศูนย์หน้าตัวโหดแห่งยุค ใครเจอก็ขยาดกระหน่ำยิงได้อย่างอุกอาจ แต่ก็ใช่จะไม่มีวิธีรับมือ อูไนซิมอน นายประตูแอตแลนติกบินเบา ทีมชาติสเปนบอกว่าฮาแลนด์นั้นอันตรายสุดๆในกรอบเขตโทษทำประตูได้ทุกรูปแบบในกรอบ วิธีการของแกที่อยากจะแนะนำก็คือ จงอย่าให้ฮาแลนด์เข้ากรอบ ง่ายๆแค่นั้นเหรอวะ เวรูนี่ที่เล่นตำแหน่งเดียวกัน เคยออกมาแนะนำอาร์เซนอลว่า มันยากนะเว้ยในการจะหยุดฮาแลนด์แต่ถ้าทำได้ก็อย่าไปติดตามฮาแลนด์ตลอดทั้งเกม เพราะยิ่งติดตามก็จะยิ่งกดดันเล่นไปตามเกมของตัวเองนั่นแหละ ฮาแลนด์ไม่ได้มีดีแค่เร็ว จุดแข็งมากๆ คือความแข็งแกร่งสุดๆ ที่ในตอนนี้มีคนชนฮาแลนด์ให้ร่วงได้ แต่โคตรน้อย ยับสตัมตำนานกองหลังโลกตัวนี้ถ้าดวลกันกับฮาแลนด์น่าจะสนุก แกจะเอาฮาแลนด์ได้อยู่ เพราะแกก็ดูเหมือนกัน แกบอกว่าต้องมีคน marking ฮาแลนด์สักคนหนึ่งแบบหายใจรดต้นคอ คนนี้ต้องตัดฮาแลนด์ออกจากเกมให้ได้ แต่อย่าไปพยายามดวลตัวต่อตัว ต้องพยายามบีบไม่ให้ฮาแลนด์ครองบอล และต้องเล่นแบบดุดันเข้าให้สุดทุกดอก ราฟาเอล วารานก็เคยมีแผนการในหัวในการรับมือฮาแลนด์ วารานบอกว่าแมนซิตี้มันไม่ได้อันตรายแค่ฮาแลนด์ พวกแมนซิตี้โจมตีได้จากทุกทิศ สิ่งที่ต้องทำคือตัดเดอบรอยออกจากเกมต่างหาก ถ้าทำแบบนี้ได้ฮาแลนด์ก็จะเงียบไปเอง เพราะศูนย์กลางการจ่ายบอลของซิตี้วารานมองว่าคือเดอบรอยถ้าบอลไม่ถึงฮาแลนด์มันจะมีอะไรให้กลัวกันล่ะ เออ ก็ถูกของแก คนที่คิดแบบวารานมีอีกคนนั่นคือบิ๊กแซมอัลลาไดนี่ก็ยอดโค้ชคนหนึ่งแกมองว่าตัดโอกาสการจ่ายบอลลงได้เป็นอันดับแรก ถ้าจำกัดจำนวนครั้งที่บอลจะมาถึงฮาแลนด์ได้ ก็จะมีโอกาสที่จะรับมือกับฮาแลนด์ได้ ก็คืออย่าให้บอลไปถึงเป็นพอ มุมโค้ชอีกคนที่คิดแบบนี้คือเจอเก้นคล็อปแกบอกว่าต้องเล่นกันให้แม่นยำระหว่างเกม อย่าให้ฮาแลนด์ได้บอลบ่อยๆ แต่ถ้าระวังฮาแลนด์มากเกินไป มันก็จะเปิดพื้นที่ว่างแก่นักเตะระดับ world class คนที่เหลืออยู่ มันไม่ได้ทำให้งานง่ายขึ้นเลย
จริง
ฟานได้ว่าไง แกบอกว่าต้องพยายามหยุดบอลที่จะไปหา การเล่นเกมรับต้องเนียนขั้นสุด ทุกคนในทีมก็โฟกัสเต็มที่ และการเจอกับฮาแลนด์ไม่ใช่งานง่ายเลย อเลสซานโดร เนต้าตัวนี้กองหลังตำนานโลกอีก ถ้าเจอกันตอนหนุ่มๆ เอาอยู่แน่นอน แกบอกว่าโรนัลโดบราซิลที่อยู่อีกเลเวล แกยังหม่ำมาแล้ว แต่ถ้าแกต้องจับฮาแลนด์ แกจะใช้วิธีตามติดใกล้ชิด แกบอกว่าถ้าจะเอาให้อยู่ก็ต้องสังเกตให้ดี ถ้าฮาแลนด์เริ่มวิ่ง นั่นแหละคือความบรรลัย เพราะฉะนั้นต้องบล็อกทางวิ่งของฮาแลนด์ให้ได้ ไม่งั้นฮาแลนด์จะมีพื้นที่ในการเล่นมากไป เนต้าบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็ชิบหายกันละครับ อย่างไรก็ตาม ถึงจะหยุดฮาแลนด์ได้ตัวอื่นมันก็ยิงอยู่ดีว่า